กำลังมองหา hosting ราคาประหยัดสำหรับเว็บไซต์ของคุณอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูวิธีรับ HostGator ในราคาสุดคุ้ม แถมยังได้โดเมนฟรี SSL ฟรี และ WordPress พร้อมใช้งานทันทีตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำเป็นอย่างแรก คลิกลิงก์ในคำอธิบายด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอของคุณตอนนี้ได้เลย มันจะพาคุณไปยังหน้าพิเศษของ HostGator ที่ส่วนลดจะถูกใช้ให้อัตโนมัติ ไม่ต้องใช้โค้ดใดๆทั้งสิ้นเมื่อคุณไปถึงหน้านั้นแล้ว ให้กดปุ่ม Get Started ได้เลย ตอนนี้คุณจะเห็นแพ็กเกจให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบ ทั้ง สี่ แพ็กเกจจะมีฟีเจอร์หลักเหมือนกันหมด ได้แก่ Bandwidth ไม่จำกัด ลงทะเบียนโดเมน ใบรับรอง SSL ย้าย WordPress และพื้นที่เก็บข้อมูลไม่จำกัด แพ็กเกจ Hatchling มีแชท support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดมัน เหมาะสำหรับมือใหม่ในราคาที่คุ้มสุดๆ แพ็กเกจ Baby คุณจะได้การ support ทางโทรศัพท์เพิ่มเข้ามา แค่เพิ่มเงินอีก หนึ่ง ดอลลาร์เท่านั้น คุ้มค่าสุดๆเลยแพ็กเกจ Business มีบริการลบมัลแวร์แบบ Active ไม่ใช่แค่ตรวจจับเท่านั้น พร้อมกับ backup อัตโนมัติทุกวันกำลังทำธุรกิจหรือดูแลลูกค้าอยู่ใช่ไหม เครื่องมือเหล่านี้เปลี่ยนเกมได้เลย Package Pro ได้การ support แบบพิเศษ ตอบกลับทันที พร้อมเพิ่มพลัง ซี พี ยู และปรับประสิทธิภาพสูงสุด ส่วนใหญ่จะเลือก Package Baby เพราะได้อัปเกรด support ทางโทรศัพท์ แต่ถ้าคุณต้องการการปกป้องเต็มรูปแบบและ backup รายวัน Package Business คือคำตอบ ถัดไป HostGator จะถามว่าคุณอยากทำอะไรกับโดเมนของคุณ คุณสามารถจดทะเบียนโดเมนใหม่ได้ โดยพิมพ์ชื่อโดเมนที่ต้องการ แล้วคลิกค้นหาโดเมน แล้วเดาว่าอะไรเกิดขึ้น HostGator ให้โดเมนฟรีกับคุณในปีแรกด้วยนะ มาคุยเรื่องขั้นตอนชำระเงินกันบ้าง คุณจะต้องเลือกช่วงเวลาการชำระเงินก่อน จะรายเดือน รายปีหรือ สาม ปีก็ได้ ถ้าเลือกช่วงเวลานาน ราคาก็จะยิ่งคุ้มขึ้น ผมแนะนำให้เลือกอย่างน้อย หนึ่ง ปี เพื่อประหยัดเงินได้มากที่สุด จากนั้นเลือกศูนย์ข้อมูลของคุณ เลือกภูมิภาคที่ใกล้กับผู้เข้าชมเว็บไซต์ของคุณมากที่สุด แบบนี้เว็บไซต์ของคุณจะโหลดเร็วขึ้น คุณจะเห็นตัวเลือกเสริมต่างๆ เช่น Site Lock Code Guard และ Domain Privacy ด้วย นี่คือความจริง คุณไม่จำเป็นต้องใช้สิ่งเหล่านี้เพื่อเริ่มต้น SSL ฟรีของคุณมีให้เรียบร้อยแล้ว HostGator ให้คุณทดลองใช้บริการได้ฟรี สามสิบ วัน โดยไม่มีความเสี่ยง ถ้ามันไม่ work สำหรับคุณก็ขอเงินคืนค่าสำรองเว็บไซต์ได้เลย หลังจากคลิกดำเนินการชำระเงิน ให้กรอกข้อมูลการชำระเงินของคุณ เมื่อคุณตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็กดส่งชำระเงินได้เลย ภายในไม่กี่นาทีคุณจะได้รับอีเมลยืนยัน พร้อมข้อมูลเข้าสู่ระบบบัญชีของคุณ Hosting ของคุณพร้อมใช้งานในเราเข้าสู่ระบบ Portal ลูกค้า แล้วคุณจะพบว่า WordPress ถูกติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และรอคุณอยู่ เว็บไซต์ของคุณพร้อมให้ดีไซน์ SSL ของคุณก็ปกป้องผู้เข้าชม และคุณยังมีระยะเวลารับประกัน สามสิบ วันรองรับอีกด้วย เหมาะสำหรับบล็อกเกอร์ธุรกิจ หรือใครก็ตามที่กำลังสร้างเว็บไซต์แรกของตัวเอง คลิกลิงก์ในคำอธิบายด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับส่วนลดของคุณตอนนี้เลย ขอบคุณที่รับชมครับถึงเวลาลงมือสร้างแล้ว